สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่แบมบินี่วิลล่าค่ะ แล้วเห็นพี่นกแต่งตัวเต็มจัดเต็มขนาดนี้นะคะ เพราะว่าต้องให้เกียรติสถานที่นิดนึง ร้านที่นกจะพาทุกคนไปวันนี้นะคะ เป็นร้านทำเล็บที่ฮารุฮาราเหมาะกับ outfit มากๆ แล้วก็เหมาะกับการมาเช็คอินลงโซเชียลมีเดียมากๆเลยนะคะ ร้านนี้จะเป็นยังไงนะคะ ตามนกมาดูกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับคุณเอ็กซ์เจ้าของร้าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไหนคุณเอ็กซ์ลองเล่าคร่าวๆเกี่ยวกับว่าร้านเป็นมายังไง อะไรคือไอเดียของการแต่งร้านให้ดูแบบฮารุฮาราได้ขนาดนี้
ช่วงนั้นชอบอะไรแบบเนี้ยแบบสีตัดตัดกันก็เลยแต่งแบบนี้แต่คือจริงๆแล้วก็คือพอ จะทำร้านปุ๊บก็คืออยากได้เพดานสีเหลือง แล้วอันอันอื่นมันก็แบบมา
อ๋อ
complete ให้มันแบบเข้ากับเพดานอย่างอย่างแรกเลย
อ๋อ คือทั้งหมดนี้จริงๆแล้วคือดีไซน์เองหมดเลย
ใช่แต่ก็มี interior คอยแบบทำภาพ สาม ดี ให้นะ
อ๋อ โอเค เลิศเลิศแล้วพวกแบบจิวเวลรี่ พวกสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอามาจากไหนบ้าง
สี import เองซื้อเองสีส่วนใหญ่ก็จะมาจากเกาหลีอเมริกาใช่
อ๋อ อืม ก็เป็นของ import ล้วนๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ที่เราแบบมีสีเยอะกว่าที่อื่นเพราะว่าเราซื้อเข้ามาเองทุกเดือนก็จะแบบมีเศษเฉดสีที่เอาเข้ามาในทุกๆเดือนไม่ใช่แบบรอทั้งปีแล้วก็เอาเข้ามาอย่างเช่นอันเนี้ยก็เป็นของเดือนนี้
อ๋อ อ๋อ โอเค ก็แสดงว่าจะมีสีใหม่ๆ
ใช่
มีจิวใหม่ๆ มาอัปเดตตลอดเวลา
ทุกเดือนใช่
ปังมากค่ะทุกคน แล้วที่ปังกว่านี้นะคะ ก็คือทุกบริการมีเสิร์ฟขนมและ afternoon tea ค่ะทุกคน
ใช่
ใช่ไหมคะ อะไรคือไอเดียของการแบบนำ afternoon tea มาร่วมกับการทำเล็บ
เป็นคนชอบดื่มชาอยู่แล้วแล้วมันเริ่มจากที่เราแบบ
อ๋อ
พวกเนี้ยเราชอบสะสมอยู่แล้วแล้วเราให้พนักงานทำมาให้เราดื่มทุกวันเวลาเรามาร้านเนี่ย
อืม ค่ะ
ลูกค้าเห็นก็เหมือนแบบอยากกินด้วยใช่เราก็เอาอยากกินได้เราก็เสิร์ฟให้กินปกติ
อยากกินบ้าง เออ เลิศค่ะ เป็นจุดขายอย่างหนึ่งนะคะ แล้วนอกจากทำเล็บคุณเองมีบริการอะไรอีกบ้าง
ตอนนี้มีแว็กซ์
มีแว็กซ์อ่ะ
มีแว็กซ์ทั้งตัวเลยแล้วก็มี lifting ขนตา lifting ขนคิ้วแล้วก็ต่อขนตา
ก็คือเกือบครบวงจรแล้วของแบบทั้งตัว body
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เออ เลิศ เดี๋ยววันนี้นะคะ นกจะพาทุกคนมาดูบริการทำเล็บแบบติดสติกเกอร์นะคะ แล้วให้ดูสติกเกอร์เยอะมาก และจิวก็เยอะมากทุกคน เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าทำเสร็จแล้วนะคะ เล็บจะเป็นยังไงจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนชอบเล็บลายนี้กันไหม แล้วจะบอกว่ามีอีกหลายลายให้เลือกมากเลยนะคะสาวๆ แล้วก็ใครนะคะสนใจที่จะมาทำเล็บแว็กซ์นะคะ หรือว่า lifting ขนตานะคะ ก็ลองดูโปรราคาดีดีลเด็ดๆนะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน Konvy หรือว่าเว็บไซต์ konvy ดอท คอม ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะนกก็ขอลาทุกคนไปก่อน ไว้คราวหน้านกจะพาทัวร์ร้านไหนต้องติดตามที่เพจ Konvy นะคะ บ๊ายบาย